ภายในนะครับถือว่ายังใหม่มากๆนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยผ่านมาเนี่ยค่อนข้างหลายปีแล้วนะแต่ว่าสภาพภายในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคอนโซลนะครับหรือว่าเรื่องของตัวเครื่องปรับอากาศนะครับสวิตช์ต่างๆเนี่ยยังสวยงามปกติอยู่เลยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างน่าใช้มากๆนี่เดี๋ยวแกะให้เห็นเลยชัดๆนะครับนี่นะฮะตัวสปอร์ตเวทอาร์คนะครับเดิมแน่นอนนะ standard โรงงานเลยแบบนี้นะครับ เดิมแน่นอน ได้เบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้าด้วยนะ ใช้งานปกติเลยนะฮะเดินหน้าถอยหลังนะครับ ขึ้นลงนะครับ หรือว่าปรับเอนเบาะนะ ก็ยังใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันเลย สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะครับ อย่างที่เราได้เห็นในไฮไลท์เลยนะครับว่ารถเนี่ยถึงแม้จะเป็นปี 2013 นะครับ แต่ก็ เรื่องของระบบไฟต่างๆเนี่ยใช้งานได้ปกติครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดเลยนะครับ ตัวรถสวยนะครับ รับประกันว่าที่เราคัดมาเนี่ยนะครับไม่มีการชนหนักนะจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกรอไม้ไม่มีคัดมาให้ลูกค้าแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยหากใครกำลังมองหานะครับ Fortuner โฉมหน้าแชมป์มือ 2 อยู่ จัดได้จัดจองได้จองนะครับเกียร์ออโต้ด้วยสวยน่าใช้นะครับ รุ่นนี้ราคาป้ายแดงนะครับ ตอนออกตัวมาราคาเนี่ยอยู่แต่ประมาณ1.4 ล้าน นะครับ แต่ณวันนี้มือ2เนี่ยราคาดีมากนะครับ ราคาเหลือเพียงแค่ 519,000 บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ซื้อสดก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยจะผ่อนได้นานสูงสุดอยู่ประมาณ 6 ปีนะ อันนี้เรียนแจ้งก่อนนะครับ ไม่สามารถผ่อนได้นาน 7 ปีนะ ผ่อนระยะสั้นลงนะ ก็ดีจะได้หมดไวนะ ค่างวดก็ตกประมาณเดือนละประมาณหมื่น นะ ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ มาดูกันดีกว่านะคะ สภาพตัวรถจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกครับ ตัวหน้าแชมป์กระจังหน้าโครเมียมฮะสวยงามครับ สวยๆเลยนะ รถไม่เป็นไรเลยนะฮะ ไฟหน้าของเดิมแท้ครับ อาจจะมีแบบขุ่นๆนิดนึงนะครับ ตามปีรถนะครับ แต่ว่าเป็นของเดิมแท้แน่นอนนะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์ครับ ไฟสูงเป็นฮาโลเจนนะครับ ไฟเลี้ยวติดครบปกตินะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ ดวงใหญ่ๆ โตๆแบบนี้เลย นะครับ กันชนหน้านะครับ แนบเนียนสนิทกับตัวรถแบบนี้ นะครับเหลี่ยมสันมุมคมสวยงามชัดเจน ทะเบียนนะฮะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมโอนนะครับ มีเล่มให้ดูตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างได้ทั้งหมด นะครับ สนใจแคปหน้าจอบอกเลขทะเบียนเลขใหม่นี้มาได้เลยนะครับ แล้วก็ไฟฝั่งขวานี่ฮะ สวยเหมือนกันนะฮะใสเหมือนกัน นะสีเนี่ยเหมือนกันเลย นะสมมติถ้าโคมเนี่ยฝั่งใดฝั่งหนึ่งใสมาเนี่ยสังเกตได้เลยว่ารถคันนั้นเกิดอุบัติเหตุชนฝั่งนั้นมาแน่เลย แล้วก็มีการเปลี่ยนไฟนะแต่ว่าถ้ามันออกขุ่นๆเหมือนกันทั้งคู่แบบนี้หรือว่าใสเหมือนกันทั้งคู่ อันเนี้ยใหม่นะรถของเดิมไม่มีชนแน่นอนนะครับรับประกัน นะครับกระจกด้านข้างของเดิมต้องมีอยู่แล้วนะส่วนตรงนี้เนาะนะครับใครไม่ชอบบางคนก็เห็นว่าไปถอดออกแล้วเอาน็อตไปอุดก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ผมขายสเปคเดิมๆนะครับเหลี่ยมสันมุมคมชัดเจนนะครับ ช่องไฟฝากระโปรงเป๊ะครับ แบบนี้เลย นะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กครับนี่ แม็กสวยมากคุณผู้ชมนะครับรถอายุเป็น10ปีแล้วเนาะนะ ดูฮะ ยังสวยอยู่เลยนะครับล้อแม็กนะฮะไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทมาพร้อมกับยางดันลอปปี24นะนี่เดี๋ยวซูมปีให้ดู นี่นะครับ ปี 2024 ใช้งานยาวๆนะครับดอกลึกๆท่วมๆนะครับดอกนุ่มๆเลย เนาะแล้วก็ด้านข้างครับ สีสันสวยนะเงาๆแบบนี้เลย นะครับมือจับประตูเป็นสีโครเมียมแล้วก็เจ้าของเก่ามีการติดตั้งในส่วนของตัวพลาสติกกันรอยตรงนี้มาให้ด้วยนะครับข้อดีเลยก็คือ มันบ่งบอกบุคลิกการใช้รถได้เลยว่าเจ้าของเก่าเนี่ยกลัวรถตัวเองจะเป็นรอยเลยมีการติดตั้งในส่วนของตัวกันรอยตรงนี้ไว้นั่นเองนะครับด้านในคุณผู้ชม ก็จะเป็นสีเบรดนะตรงนี้เป็นหนังนุ่มๆ soft touch นะครับตัดด้วยลายไม้แบบนี้นะค่อนข้างสวยพรีเมียมมากนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คนะครับเปิดให้เห็นชัดเจน นะครับคมลึกชัดแบบนี้อันนี้คือของเดิมแท้ standard โรงงาน ทุกอย่างทุกประการแน่นอน นะครับภายในก็เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะครับฝั่งคนขับจะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าอย่างที่พี่ๆได้เห็นเมื่อตอนต้นคลิปเลยนั่นเอง นะครับส่วนคอนโซลหน้าก็ไม่ช้ำ นะสภาพดีครับเครื่องทรงเครื่องเสียงวิทยุก็เป็นของเดิม standard นะครับใช้งานได้ปกติ นะ ดูด้านหลังกันสักหน่อยครับ ถอยหลังสภาพเยี่ยมครับ ก็ไม่ถือว่าช้ำนะครับ ก็อาจจะมีคราบจางใช้งานบ้างปกติทั่วไปเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถามว่ามันชำรุดฉีกขาดหรือว่ามีเล็บน้องหมาน้องแมวมาไหมอันนี้ confirm ว่าไม่มีนะคัดมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะเม็ดอาร์คด้านหลังกันต่อครับคมครับลึกๆครับ รอยปั๊มหนาๆเข้มๆแบบนี้ อันนี้ของเดิม standard โรงงานทุกอย่างทั้งหมดอย่างแน่นอน แบบนี้ นะครับ scuff plate มีมานะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวพรมนะครับก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับพื้นหลังภายในก็ค่อนข้างกว้างนะครับเบาะก็สามารถปรับได้นะครับ custom ได้นะจะพับขึ้นมาเพื่อจะเดินขึ้นไปแถวหลังก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับใช้งานปกติ นี่ประมาณนี้นะครับเบาะแถวหลังสุดก็สภาพดีครับ ไม่มีฉีกขาด นะครับหลังคาก็สะอาดสะอ้านนะครับริ้วรอยการเจิมต่างๆไม่มี นะครับนี่ขนาดรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคุณผู้ชม นะครับที่เท้าแขนก็มีมาใช้งานได้ปกติไม่ฉีกขาดด้วย นะครับ ต่อมาคุณผู้ชมครับล้อแม็กฝั่งหลังนี่สภาพสวย นะครับหน้าเนี่ยจะเป็นดิสเบรกนะครับคู่หน้าส่วนหลังเนี่ยจะเป็นดรัมเบรกนั่นเอง นะครับแล้วดูไฟท้ายนะคุณผู้ชมนี่ฮะ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED แบบนี้เลย นะครับสวยงามซ้ายขวาติดครบปกติแบบนี้นะครับรุ่น V 3.0 นี่ฮะ กล้องมองหลังมีมาให้นะครับทุกอย่างก็คือสวยงามชัดเจน นะครับส่วนช่วงล่างครับ ช่วงล่างก็จะเป็น feel นี้เลยนะเดิมๆอยู่นะครับ โครงคานรายละเอียดต่างๆของเดิมชัดเจนแน่นอนทั้งหมด นะครับ เปิดท้ายมาคุณผู้ชมดูครับ น็อตท้ายเดิมครับไม่ขยับครับ ซ้ายขวาต้องเหมือนกันแบบนี้ นะครับรางน้ำสวยงามแน่นอนนะครับถ้าน็อตท้ายไม่โดนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยก็สบายใจได้เลยทุกอย่างของเดิมแน่นอน นะครับซ้ายขวาเดิมหมด นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวพับเบาะ ดูด้านขวากันหน่อยนะครับส่วนด้านขวานี่ครับ ด้านขวาฝั่งนี้นี่สภาพดีสีสันสวยนะครับเอียง 45 องศาเนี่ยเฉดสีเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว ด้านท้ายเนาะกันชนหลังแก้มหลังนะครับประตูหลังประตูหน้านะครับแก้มหน้านะเฉดสีเดียวกันนะครับไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ ไม่แบบว่าไปทำสีโดนมาจนแบบแล้วไปเคลมมาจนสีผิดเพี้ยนเนี่ยไม่มีแน่นอนนะเราคัดรถเข้ามาให้ลูกค้าแล้วรถสวยแน่นอนนะครับ ส่วนล้อหลังฝั่งนี้ก็สภาพดี นะครับด้านหน้าก็เช่นเดียวกัน แบบนี้ นะครับอ่ะมาดู ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คฝั่งประตูกันหน่อยบางคนกลัวว่ารถพลิกคว่ำมานะครับคว่ำฝั่งเดียวหรือเปล่านะอันนี้ให้ดูครับ ใสๆทั้งคู่ครับ สวยกิฟเหมือนกันหมด confirm ให้ได้เลย นะครับ อ่ะมาดูฝั่งข้างหน้ากันบ้าง นี่เลย ปึ๊บนี่นะครับคมลึกครับชัดเจน นะครับ สวยจริงนะครับกล้าถ่ายให้ดูแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้ นะครับมาดูกันต่อด้านในมีอะไรกันบ้างเบาะหนังปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเนาะอย่างที่เราเห็นในไฮไลท์เลยนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาปรับเอนเบาะนะครับสูงต่ำได้หมดนะครับสติกเกอร์ด้านข้างเดิมนะครับรถไม่เคยสั่นหรือทำสีแต่อย่างใดมานะครับเดิมหมดทุกอย่างนะครับ สตาร์ทเครื่องเดียวติดพวงมาลัย multifunction นะครับมาพร้อมกับตัว cruise control แล้วเรียบร้อย นะครับรถปี 13 นะออปชั่นก็ถือว่าจัดเต็มอยู่เหมือนกัน นะครับ นี่ นะส่วนเลขไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ประมาณ 238,000 กิโลเมตรนะครับกับรถเวทปี 13 ก็ถือว่าไม่ถือว่าเยอะนะก็สมน้ำสมเนื้อกำลังดีนะครับก็ น่าใช้นะครับถือว่าน่าใช้ นะพวงมาลัย multifunction นะครับทุกอย่างโดยรวมสวยสมบูรณ์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของจอกลาง นะครับก็ใช้งานปกตินะอันนี้คือจอเดิมนะครับสังเกตได้เลยถ้ารถปี 13 หรือว่าปีเก่าๆเนี่ยนะมันจะเป็นลักษณะเป็นดวงๆแบบนี้อันนี้คือของเดิมแน่นอนนะครับรับประกัน confirm ได้ นะครับมีที่ใส่ SD card นะครับดูแผนที่ navi ดูได้ นะแต่ว่าบางคนสงสัยว่าเฮ้ยน้องแล้วที่มันเป็นดวงแบบนี้มันมีวิธีแก้ไหมมันมีวิธีแก้ฮะเขามีที่ บูรณะมันอยู่นะมันเป็นแค่ฟิล์มตัวพลาสติกข้างนอกอย่างเดียวแค่นั้นเอง นะครับตัวจออะไรเนี่ยยังใช้งานปกติทุกอย่างได้มีที่แก้ฮะมีที่ทำให้ไม่ต้องห่วง นะครับต่อมาเรื่องของระบบแอร์นะครับก็เป็นแอร์แบบตัว ออโต้นะครับแสดงผลอุณหภูมินะเป็นตัวเลขชัดเจนแบบนี้เลย นะครับสวยมากน่าใช้รายละเอียดดี นะครับแล้วก็ด้านล่างครับมีที่เสียบ power outlet นะ12 โวลต์120 วัตต์เนาะแล้วก็ปุ่มต่างๆมีให้ใช้งานได้ปกติครบถ้วน นะครับแล้วก็สับเกียร์ R ปุ๊บกล้องมองหลังก็ติดให้อัตโนมัติ นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ากล้องในกล้องที่ผมถ่ายเนี่ยจะเห็นหรือไม่อย่างไร นะครับ ไม่มั่นใจเนาะว่าจะเห็นหรือไม่นะครับประมาณนี้แต่ติดเนาะใช้งานปกติที่วางแก้วน้ำ2ใบนะครับคอนโซลกลางเบรกมือครบนะครับ นี่ ประมาณนี้เลย นะก็ถือว่าสวยนะครับรายละเอียดภายในก็ถือว่าค่อนข้างโอเค นะครับรถไม่ช้ำ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะพาไปรับชมก็คือในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่อง นะครับตอนนี้ก็คือสตาร์ทเครื่องอยู่ นะฮะเปิดแอร์อยู่นะฮะรอบเครื่องอยู่ประมาณ900นะครับประมาณนี้นะครับก็มาดูกันว่าจะใช้งานได้ปกติไหมแล้วก็หรือว่ามันมีอาการสั่นสะดุดสวิงหรือไม่อย่างไรนะครับมาดูกัน นะครับ ไปเปิดดูแบบสดๆเรียวๆเลย ปึ๊บ นี่ครับคือหน้าห้องเครื่องคุณผู้ชมครับมาดูครับเดิมไม่เดิมนี่ฮะ ไม่ไขเลย นะครับเดิมหมดเลย แก้มข้าง ฝากระโปรงครับ นะฮะ ดูง่ายๆครับรถหนีบฝาเดิมใช้โตโยต้าครับ ชัดเจน นะรูเหรียญบาทกลมสวยชัดเจน นะรูระบายต่างๆกลมสวยชัดเจน สติกเกอร์ครับ น็อตไม่ขยับครับ ฝั่งนี้ครับฝั่งขวาครับ เดิมจัดเลยนะครับให้ดูแบบนี้เลย คานหน้าครับปั๊ม L อยู่ครบครับ นะ รอยยางครับฝากระโปรงแบบนี้ ของเดิมแน่นอน ปั๊มเลขครับ R ครับครบครับ แบบนี้เลย นะส่วนเครื่องยนต์เป็น 3.0 ดีเซล นะครับ สวยๆนิ่งๆแบบนี้ไม่สั่นไม่สะดุดนะครับแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ไม่ต้องห่วง นะครับก็หากใครสนใจ เนาะรถเวทสวยๆแบบนี้ ราคาดีๆแบบนี้นะครับ 519,000 ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือ 0910272415 นะครับใครโทรมาไม่ถูกหรือว่ามาหาไม่ถูกนะครับหรือสแกน QR Code มาก็ได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับคลิปหน้าจะมารีวิวรถรุ่นไหนให้ได้ดูกันนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆคันถัดไปนะครับสำหรับวันนี้วุฒิทอโต้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ